เป็นหยังแนนคือจะเริ่มลดน้ำหนักโดยจริงจังแล้วจ้ะพี่น้องหนึ่งเลยจ้ะน้ำหนักขึ้นมาหลายคักจ้ะ <laughs> น้ำหนักเท่าใดแล้วจ้ะพี่น้องตอนนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะจ๊ะมาเจอกับแนนนะจ๊ะอยู่ต่างแดนมื้อนี้อยู่แนนอยู่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะกับกับข้าวต่างแดน by Nanny นะจ๊ะมาจะพอมาพบมาพอกับแนนอันวันหยุดจ้ะมื้อนี้แนนได้อันผัดกะเพรากุ้งหมูสับเด้อจ้ะพี่น้องและไข่ดาวจ้ะส่วนผักแนนมีสองอย่างจ้ะมี radish กับอันถั่วฝักยาวฝรั่งหรือไผจะเอิ้นถั่วแปบอะไรจ้ะแล้วก็อันนี้น้ำอ่าพริกน้ำปลานะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนมากินข้าวแลงนำแนนเด้อจ้ะไว้สิสิไว้ใส่เอาไว้ข้างล่างเด้อจ้ะ <laughs> ย่านมันขวม <laughs> มาพี่น้องเริ่มเมื่อกินข้าวแน่กับแนนเด้อจ้ะหิวข้าวแล้วจ้ะแนนจะขอใส่บีบมะนาวจักหน่อยจ้ะมื้อนี้กินข้าวกล้องเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะจะเริ่มจะเริ่มทำการลดน้ำหนักอย่างเป็นทางการจ้ะ <laughs> มีคำสั่งออกมาให้ลดน้ำหนักด่วนเนื่องจากว่า เดี๋ยวเนื่องจากหยังเดี๋ยวแน่สิบอกจ้ะพี่น้อง อืมจ้ะผัดกะเพราเผ็ดๆแน่นอยากคักมื้อนี้โอ้ได้สมใจจ้ะใส่พริกไปสิบห้าเม็ดพี่น้องจ้ะ <laughs> แต่ว่าพริกอันนี้มันบ่ค่อยเผ็ดคือบ้านเฮาจ้ะบ่คือพริกจินดาหรือว่าพริกกะเหรี่ยงพริกขี้หนูบ้านเฮาจ้ะขอจัดกระตุกใหม่กันเด้อกระเดิงกระเดิงแท้ล่ะ <laughs> มันสิบ่ได้กินให้จบคลิปอันนั้นมันสิ <laughs> เละเทะก่อนนะจ๊ะอันนี้บ่แม่นกะเพราเด้อจ้ะอยู่ประเทศอังกฤษแน่ต้องเอิ้นมันว่า ผัดโหระพา กุ้งใส่หมูสับเด้อจ้ะ <laughs> ผัดโหระพาพี่น้องใส่โหระพาฝรั่งแทนอันใบกะเพราจ้ะแซ่บคือกัน แนนหยุดสิบมื้อเลยจ้ะพี่น้องจ๋าแนนหยุดสิบมื้อเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เนาะจ้ะวันนี้วันจันทร์สิบมื้อเป็น holiday เดือนสุดท้ายของแนนจ้ะบ่ได้ไปไสพี่น้องจ๋าอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไสอีหลีอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปเที่ยวไสเลยเลยจ้ะอีกอย่างตอนนี้ อังกฤษจ้ะอังกฤษอันไข่ว่าจะเฮ็ดไข่เยิ้มๆบ่เยิ้มอะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มันบ่เยิ้มอ้อนิดนึงนิดนึงแล้วอีกอย่างก็อากาศอังกฤษเนาะจ้ะอันหนาวอีกแล้วพี่น้องจ้ะตกตกอยู่เบิดมื้ออากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วจ้ะออกไปข้างนอกช่วงนี้ก็เก็บเสื้อแขนยาวมาใส่จ้ะแต่ว่าอยู่ในบ้านนี่ก็ยังอุ่นอยู่จ้ะเพราะว่าแนนเปิดฮีตเตอร์เนาะจ้ะอยู่ในบ้านก็จะอุ่นแน่ออกไปข้างนอกก็เย็นแน่จ้ะเริ่มเย็นแต่ยังบ่ได้แบบว่าเย็นจนหนาวสั่นจ้ะแนนอาจจะพูดมากไม่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เพราะว่าคลิปแนนแต่ละคลิปอะนะจ๊ะแนนก็จะเล่าเรื่องความเป็นอยู่นี่แหละจ้ะอยู่ในอังกฤษเป็นจั่งใดแน่จั่งซั้นจั่งซี้กินข้าวไปนำนะจ๊ะ <laughs> เว้าหน้ากล้องแบบธรรมดาคนเดียวมันบ่กินไปนำแนนก็อาจจะเขินๆนิดนึงนะพี่น้องนะมีแนวกินพี่น้องก็จะได้เห็นแนนว่าแนนได้หยังกับข้าวอยู่ต่างแดนน่ะมันคือบ้านเฮาอยู่บ่มันได้หยังกินแหน่จั่งซี้มันหรือมันกินแต่อาหารฝรั่งจั่งซี้หรือว่าอาหารต่างแดนนี่อาหารไทยนี่มันเฮ็ดหยังเป็นแหน่มีหยังพอได้กินแหน่นะจ๊ะก็อยากเล่าเปิดเผยเรื่องราวในประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าของคลิปของแนนนะจ๊ะจะเน้นไปในเรื่องอาหารเรื่องเล่าชีวิตเรื่องเล่าต่างๆแชร์ประสบการณ์ต่างๆของเจ้าของนะจ๊ะอยู่ในต่างแดนแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ถ้าแนนมีโอกาสได้ไปแนนก็จะพยายามถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะโดยรวมๆก็จะเป็นกับข้าวเลยจ้ะเรื่องกับข้าวต่างแดนนะจ๊ะ <laughs> กับการใช้ชีวิตเอ่อการเป็นเมียฝรั่งเนาะจ้ะประสบการณ์เป็นแนวใดแน่จั่งซี้นะไผมีคำถามอีหยังก็อยากจะรู้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องคอมเมนต์มาถามได้อันใดแนนตอบได้แนนก็จะตอบให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะอันใดแนนตอบบ่ได้แนนก็จะบอกเนาะจ้ะ ตอนนี้นะจ๊ะ เป็นหยังแน่นคือจะ เริ่มลดน้ำหนักโดยจริงจังแล้วจ้ะพี่น้องหนึ่งเลยจ้ะ น้ำหนักขึ้นมาหลายคักจ้ะ <laughs> น้ำหนักเท่าใดแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้นะจ๊ะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดกิโลพี่น้องจ้ะ ห้าสิบเจ็ดกิโลกลุ้มใจอยู่ได้พี่น้องห้าสิบเจ็ดกิโลห้าสิบเจ็ดจุดสอง คือเสื้อผ้าเวลาใส่มันเฮาจะรู้โตนะจ๊ะพี่น้องว่ามันอึดอัดจังสันจังซี่เนาะจ้ะแน่นกับ อีกอย่างเนาะจ้ะ แน่นทริปหน้าปีหน้าเนาะจ้ะ ปีหน้าแน่นมีทริปจ้ะ เอออันนี้พ่อใหญ่จองไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นทริป ที่จะไปต่างแดนครั้งแรกของแนนเนาะจ้ะอันนี้บอกพี่สู่น้องฟังกันเลยจ้ะนั่นเป็นทริปแรกในรอบสามปีนะจ๊ะ หลังจากเกิดโควิดมาเนี่ยนะจะเป็นทริปแรกที่แนนจะกับพ่อใหญ่จะออกไปเที่ยวต่างแดนเนาะจ้ะ นั่นกะนั่นกับพ่อใหญ่ก็จะฉีดวัควัคซีนเนาะจ้ะเข็มที่สามเอ่ออาทิตย์นี้แหละจ้ะของแน่นวันเสาร์นะจ๊ะวันเสาร์แน่นจะฉีดเป็นเข็มที่สามแล้วก็เป็นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นำจ้ะทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งวัคซีนอันโควิดเนาะจ้ะสองเข็มในวันเสาร์ที่จะถึงนี่จ้ะ แน่นก็เลย ปีหน้าก็หวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องแน่นก็ จะไปจ้ะจะไปเที่ยวกับพ่อใหญ่จะไปเที่ยว ถ้าพี่น้องรอเบิ่งได้จ้ะว่าจะเป็นประเทศใดเป็นเป็นทริปที่แน่นกับพ่อใหญ่น่ะเฝ้ารอมานานแล้วจ้ะอันนี้เฝ้ารอมานาน กะ ถ้าเบิ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวแน่นก็ตื่นเต้นตื่นเต้นจ้ะตื่นเต้นอย่างหลายเลยจ้ะก็เลยมีคำสั่งให้แน่น่ะลดน้ำหนักโดยด่วน <laughs> ก็เลยอืมจะพยายามนะจ๊ะพี่น้องจะพยายามแต่ว่าคนมันกินแซ่บอะเนาะ <laughs> ก็จะพยายามจ้ะจะพยายามลดน้ำหนัก ก็เลย เริ่มนะจ๊ะเริ่ม อย่างเช่นมื้อนี้ผัด ผัดกะเพราแน่ก็ใส่เป็นอันน้ำมันแบบแคลอรี่ต่ำจริงๆอะจ้ะพี่น้องประมาณอัน หยดถ้าฉีดก็เป็นหยดเอาจ้ะนะหยดนับเป็นแคลอรี่เอานะจ้ะพี่น้อง แม่งก็ใส่ไปสิบหยดสิบแคลอรี่ <laughs> แล้วก็มาลดน้ำตาล แล้วก็มาลดเป็นข้าวกล้อง แต่ว่ามีเวลาอยู่จ้ะปีหนึ่ง ลดขอให้มันลดได้จักเจ็ดกิโลจ้ะให้มันเหลือห้าสิบคือเก่า ให้มันเหลือห้าสิบคือเก่าก็พอ <laughs> เดี๋ยวมันจะถ่ายรูปออกมาบ่สวยนะจ้ะเพราะมันเป็นทริปแรกนะพี่น้องมันก็แบบมีความตื่นเต้นแน่จ้ะ มาถาเบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าว่า แน่นจะไปไส กับพ่อใหญ่จ้ะแล้วก็แน่นจะลดน้ำหนัก เหลือห้าสิบกิโลได้บ่ภายในปีหนึ่งเนี่ย <laughs> ถ้าเบิ่งกันเด้อจ้ะลุ้นกันจ้ะ จะพยายามลด ของหวานลงนำจ้ะน้ำตาล แน่จะเป็นคนกินเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะ ก็เลยจะลดพยายามลดความหวานลงจ้ะ ผัดโหระพาแซ่บหลายจ้ะ <laughs> จะพยายามลด ปริมาณลงนำจ้ะ ค่อยๆลดไปนะจ้ะพี่น้องจ้ะอย่ารีบร้อน <laughs> ปีหนึ่งมีเวลาปีหนึ่งอยู่จ้ะ แต่ก็แอบมีความกังวลอยู่เด้อจ้ะว่า สถานการณ์จะกลับมาปกติหรือบ่จ้ะ เพราะว่ามันเป็นปกติจะได้ไป เพราะว่าแนนกับพ่อใหญ่เสียค่ามัดจำไปแล้วนะจ๊ะ แต่ว่ายังจ่ายบ่ครบจ้ะเสียค่ามัดจำไว้ซื่อจ้ะ บ่ได้จ่ายทีเดียวนะพี่น้อง ประมาณว่ามัดจำแล้วก็ที่เหลือไปจ่ายอีกแปด แปดสัปดาห์หรือว่าประมาณสองเดือนก่อนเดินทางต้องจ่ายเบิดจ้ะ พ่อใหญ่เลาจะบ่จ่ายเบิดทีเดียวเนื่องจากว่า ถ้าสถานการณ์หยังเป็นหยังมาเนาะจ้ะ มันจะเอาเงินคืนยากมากๆ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วเนาะจ้ะแนนกับพ่อใหญ่ประสบการณ์มาจอง จองสถานที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะจ้ะไปยุโรปนี่แหละจ้ะไปทั่วยุโรปหลายประเทศ แต่มันเป็นทริปเนาะจ้ะที่นี่จ่ายเงิน ไปเบิดจ้ะพี่น้องจ่ายเงินจ่ายไปอั่นบ่ได้แม่นไปเบิดดอกจ้ะจ่ายเงินบันมัดจำไปประมาณห้าร้อยปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองหมื่นเนาะจ้ะสองหมื่นกว่าบาทเนาะจ้ะจ่ายเงินไปประมาณสองหมื่นกว่าบาท ที่นี่พอมีโควิดพี่น้อง มันก็ยกเลิกกระทันหงกระทันหันทั้งทั้งเบิดเลยเนาะจ้ะไฟก็บินบ่ได้เครื่องบินก็บินบ่ได้อันนู่นกันนี่ก็ปิดเบิดเนาะจ้ะทำแน่นกับพ่อใหญ่ก็พยายามอันจะเอาเงินคืนจากบริษัทอะจ้ะแต่บ่ได้คืนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ได้คืนจักบาทเลยจ้ะเขาก็แบบรอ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 พ่อใหญ่ก็ติดต่อไปติดต่อไปติดต่อจนเราเบื่อที่จะทวงเราก็เลยหยุดทวงเองพี่น้องพ่อใหญ่นะเราก็เออเสียไปแล้วก็เก็บประสบการณ์ตรงนั้นมาไว้จ้ะมาไว้ครั้งต่อมานี่แหละจ้ะก็เลยรอบนี้ยังบ่จ่ายหยังไปเบิดจ้ะจ่ายมัดจำไปประมาณหนึ่งจ้ะแต่บ่เบิด ถ้าเกิดหยังขึ้นมากะเสียได้ก็เสียนะจ้ะส่ำนั้นนะอืมก็เลยแบบอืม <laughs> ตื่นเต้นอีหลีจ้ะตื่นเต้นอืมอืมจ้ะ คลิปนี้ก็ <laughs> ฟังแนนแบบคุยกับพี่น้องไปหลายอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ้าก็แชร์ประสบการณ์กันไปเนาะจ้ะกินไปคุยกันเป็นหมู่กันไปอะจ้ะพี่น้องจ้าแนนก็บ่มีหมู่ดอกจ้ะอยู่อังกฤษบ่ค่อยมีหมู่ได้แหละจ้ะ ก็ กินไปคุยไปสไตล์แนนนี่นะจ้ะพี่น้องจ้าสไตล์แนนนี่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเป็นหมู่กับแนนตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้แนนกันไป มีหยังอีหยังที่คือแนนว่าอะไรจ้ะอยากรู้อีหยังเกี่ยวกับ ประสบการณ์ในการจากหรือว่ารุ่นน้องที่จะเข้ามาเป็นอัน ได้สามีฝรั่งหยังจังซี่นะพี่น้องจ๋าแล้วก็ถามมาปรึกษากันได้เนาะจ้ะอันใดแนนตอบได้แนนก็จะตอบคือแนนว่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้แนนแล้วก็ลาพี่และน้องไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกับแนนคลิปหน้าสวัสดีจ้า